بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبينا محمد الداعي إلى الحق وإلى صراط مستقيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีเกียรติทั้งหลายครับเรากลับมาพบกันนะครับในช่วงของเกร็ดความรู้นะครับ วันนี้ผมมีดุอาในชีวิตประจำวันมาฝากพี่น้องบทหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่าพวกเราอยู่ในช่วงของฤดูฝนนะครับ บางทีก็จะได้ยินเสียงฟ้าร้องนะครับซึ่งในยามที่ได้ยินเสียงฟ้าร้องเนี่ยมีดุอาที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนให้พวกเราขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเป็นบทซิกรุลลอฮ์เป็นการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับท่านรอซูลสอนให้เรากล่าวบอกว่าซุบฮานัลลซียุซับบิฮุรรอดุบิฮัมดิฮิวัลมะลาอิกะตุมินคีฟะติ นะครับความหมายก็คือข้าพระองค์เนี่ย ขอให้ความบริสุทธิ์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ผู้ซึ่งอัรรอดุ ได้ให้การสดุดีให้ความบริสุทธิ์ต่ออัลลอฮ์และสรรเสริญต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับซึ่งอัลรอดูเนี่ยเป็นชื่อของมาลาอิกะห์ท่านหนึ่งซึ่งเป็นบริวารหรือเป็นผู้ที่คอย ให้การช่วยเหลือแก่มีกาอีลนะครับอะลัยฮิมัสสลามนะครับในเรื่องของการทำให้ฝนตกลงมาในเรื่องของการทำให้ ต้นไม้เนี่ยออกดอกออกผลนะครับชื่อว่าอัลรอดู ท่านรอซูลบอกว่ามหาบริสุทธิ์แด่อัลลอฮ์หรือข้าพระองค์ขอให้การบริสุทธิ์ต่ออัลลอฮ์พระองค์ผู้ซึ่ง อัลรอดูให้การบริสุทธิ์ต่ออัลลอฮ์ด้วยการสรรเสริญต่อพระองค์ และบรรดามาลาอิกะห์ก็ให้ความบริสุทธิ์ต่ออัลลอฮ์ด้วย และให้การสรรเสริญต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยเพราะอะไรพี่น้องมินคีฟะติอันเนื่องมาจากว่ากลัวนะครับอันเนื่องมาจากความกลัวที่มีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากลัวความยิ่งใหญ่กลัวอำนาจเดชานุภาพของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงทำให้บรรดามาลาอิกะห์นะครับรวมไปถึงอัลรอดูอะลัยฮิมุสสลามนั้นให้การสรรเสริญอัลลอฮ์ให้ความบริสุทธิ์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นนี่เป็นดุอาที่พวกเราควรจะต้องท่องจำให้ขึ้นใจนะพี่น้องเวลาที่ได้ยินเสียงฟ้าร้องให้เรากล่าวบอกว่าซุบฮานัลลซียุซับบิฮุรรอดุ บิฮัมดิฮิวัลมะลาอิกะตุมินคีฟะติอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์